กลุ่มลูกค้าหลักของเขานะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นวัดเนาะแล้วก็โรงแรม คือเป็นงานที่ทำเสื่อแบบสเกลใหญ่ ปัญหาหลักก็คือเรื่องของการขนส่งนี่แหละ แล้วก็มองถึงกลุ่มลูกค้าที่ต่างออกไปล่ะ เราจะทำยังไงได้บ้าง โดยที่ปรับให้สเกลของงานอะ สามารถมีการใช้งานได้กว้างขึ้น หรือว่าบุคคลทั่วไปสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ของชุมชนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบื้องต้นเลยเราก็เลยคิดถึงเรื่องสเกลของตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นนี่แหละ เพราะฉะนั้นไอเดียหลักๆ ก็คือทำยังไงที่จะไม่ฝืนธรรมชาติของชุมชนของเขา แล้วก็โดยที่มีการจัดการผลิตภัณฑ์ใหม่ ใช้เทคนิคเดิม แต่ว่าปรับในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นจากผลิตภัณฑ์เดิม โดยที่เราก็ยังคงลูกค้ากลุ่มเดิมไว้ แล้วก็ลองสร้างทางเลือกใหม่ให้กับกลุ่มลูกค้าที่สนใจ Product ในสเกลที่เล็กลง แต่อาจจะมีเขาเรียกว่าราคาขายที่สามารถอยู่ในตลาดได้ โครงการเองกับชุมชนกับผู้ประกอบการในชุมชนว่าเรามีประเด็นไหนที่เราจะทำงานร่วมกันได้สมบูรณ์ที่สุด เราก็เลยอยากให้โปรเจกต์เนี้ยมีความเป็นธรรมชาติในการทำงานที่สุด เพราะฉะนั้น Product ของเราอาจจะไม่ได้หน้าตาหวือหวา ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก แต่หัวใจในการทำงานก็คือการทำงานร่วมกันในเรื่องของการจัดการปัญหาทำยังไงให้จากที่บอกตั้งแต่แรกว่าปรับสเกลไหมเพื่อที่จะให้เกิดตลาดใหม่ๆ มีลูกค้าใหม่ๆ สนใจ Product มากขึ้น แล้วก็ยังคงธรรมชาติของการทำงานของคุณป้าคุณลุงอยู่ อย่างเช่น เราจะไม่ผสมวัสดุอื่น ซึ่งเป็นภาระแก่ผู้ประกอบการในการไปหาวัสดุอื่นเข้ามาประกอบนะคะ หรือว่า ไม่ใช้สารเคมีอย่างที่บอกแล้วว่า ตอนนี้เบื้องต้นอาจจะไม่ย้อมสี หรืออนาคตอาจจะมีการย้อมสีธรรมชาติ อันนี้ก็แล้วแต่แต่เบื้องต้นนะคะ เราคิดว่าการทำงานร่วมกันสิ่งที่สำคัญก็คือการเคารพธรรมชาติของผู้สร้างงาน เข้าใจธรรมชาติของผู้ซื้อที่เราคาดเดาไว้ในอนาคตเนาะว่ากลุ่มเป้าหมายจะเป็นยังไง Product นี้ถึงได้มาจากการที่บอกว่าตัวแหย่งเองอะค่ะมีความหลากหลายของไซส์อยู่แล้วเพราะว่าแน่นอนว่าเป็นวัสดุธรรมชาติ ตัวแหย่งเองที่มีความเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ แล้วเราเลือกคัดไซส์ที่เหมาะสมที่จะเอามาทำตัวเบาะรองนั่งชิ้นนี้ เราบอกก่อนว่าเพราะอะไรถึงเป็นเบาะรองนั่งเนาะอย่างที่บอกว่าก็ข้อหนึ่งก็คือ follow กลุ่มลูกค้าเดิม แล้วก็ด้วยความวิถีของความเป็นเอเชีย ด้วยความเป็นไทย เรารู้สึกว่าเราอยู่กับพื้นเยอะ บ้านทุกคนไม่ว่าบ้านใครก็ตามอ่ะคนไทยอย่างน้อยจะต้องเคยนั่งพื้น แล้วก็มีเบาะที่หลากหลาย ซึ่งเราว่าการใช้งานของแหย่งอะค่ะ ผู้ใช้กับการสัมผัสแหย่งอะสำคัญ ซึ่งตัวแหย่งเองก็จะมีความแบบยืดหยุ่นนิดนึง เป็นสปริงนิดนึง สาดแหย่ง ปูพื้น เราเดิน เรานั่ง เราทำให้เขาแบบมีความมันเงาสวยงาม ยิ่งใช้นาน ยิ่งโอเค แต่การที่จะนั่งสาดแหย่งปกติเองอะที่สำคัญคือเราจะต้องมีเบาะ แล้วเราจะหาเบาะอื่นมา บางทีก็สวยแหละก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราไอเดียของเราก็คือแบบเฮ้ยถ้าเรามีเบาะที่เป็นแหย่งด้วยกันอะ มันอาจจะทำให้บรรยากาศของพื้นที่อะมันมีความกลมกลืนมากยิ่งขึ้นนะ เราก็เลยเอาไอเดียนี้มาพัฒนาเป็นตัวเบาะแหย่ง ซึ่งมีขนาดมาตรฐานเลย เพราะฉะนั้นคุณอาจจะใช้แค่ตัว plate ก็คือตัวพื้นที่ไซส์แหย่งที่เรากำหนดขึ้นมาใหม่อะค่ะ ไปวางกับเบาะเดิมของคุณก็ได้ ซึ่งตรงนี้เราเห็นถึงมาตรฐานเนาะของทุกคนอาจจะมีหมอนรองนั่ง มีเบาะรองนั่งอยู่แล้ว ซึ่งเอาแค่ตัวปลอกอะไปใช้กับงานของคุณก็ได้ หรือคุณจะใช้เบาะของเราที่สำเร็จที่มีตัวไส้เบาะเรียบร้อยเอาไปใช้งานในพื้นที่ก็ได้ ซึ่งตรงนี้เรามองว่า ตัวคุณสมบัติของวัสดุสำคัญในการสร้างงาน ไม่ได้เกิดมาว่าแบบโอเคเป็นเบาะอะไรก็ได้ข้อหนึ่งคืออย่างไม่เก็บฝุ่น ใช้งาน indoor ได้ outdoor ได้ แล้วก็สามารถแบบยกไปไหนมาไหนก็ได้เบาน้ำหนักดีนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่าพอเราปรับไซส์อะค่ะก็ขนส่งได้ง่ายขึ้น แล้วก็จริงๆจะบอกว่าก็เป็น flat pack อยู่แล้ว เพราะว่าตัวแหย่งอะแบนมากอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถขนส่งได้ไกลขึ้นง่ายขึ้น แล้วก็จากการใช้งานแบบในพื้นที่ร่มหรือพื้นที่กลางแจ้งอะก็ได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบว่าเป็นไอเดียแรกของเราในการทำงาน ผลิตภัณฑ์นี้จะต้องไม่อยู่อย่างโดดเดี่ยว เพราะฉะนั้นเรามองเห็นความสำคัญเรื่องการเข้าใจมาตรฐานสากลเนาะของอื่นๆ ที่จะเอามาใช้ร่วมในตลาด อันนี้ก็คือเป็นการสร้างทางเลือกแหละให้กับลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายในอนาคต ให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีภาระเขาสามารถใช้เบาะเก่าเองของเขา แล้วก็เสริม top เป็น topper แหย่งของเราเข้าไปก็ใช้งานได้นะคะ
อุปกรณ์นี่ก็มี ใช้มียาบเหียใช้ค้อนเหีย แล้วก็มีลากอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่ไปตัดนั้นเราก็ใช้อายุประมาณ3 ปีถึงตัดได้เราต้องเอาตัวที่แก่ ถ้ามันบ่แก่เรามาใช้บ่ได้อะต้องเลือกเอาตัวแก่ๆมา ขั้นตอนในการทำเริ่มแรกไปฟันที่ต้นมาก่อนเนาะ คัดไว้เป็นมัดอันยาว อันสั้นอันกลางเราก็มาเอามาผ่าสามเล่มใหญ่นี่ได้สี่เล่มน้อยได้สามเนาะเอามาผ่าแล้วก็เราก็มาหัก หักแล้วก็ขูด ขูดแล้วเอาไปตากตากให้มันได้มาตรฐานแห้งๆเจ้นจะเก็บได้ถ้าอย่างอันนี้บ่ได้ มอดจะกิน เก็บไว้พอจะสานเอามาจุบน้ำทำละเอามาจุบน้ำสาน เปิ้นจะสานลายสองตั้งรุ่นเปิ้นมาแล้วเนาะรุ่นเฒ่ารุ่นอย่างมาเปิ้นจะสานเอ๊ะแบบเปิ้น เปิ้นบ่สานลายอื่น เปิ้นสานแค่ลายสองอย่างเดียว
ชิ้นงานที่2นะคะเราก็จะทำหมอนสาดแหย่งเนาะซึ่งใช้วัสดุเดิมก็คือตัวเส้นสาดแหย่งนะคะแต่ว่าครั้งนี้เราขอทางชุมชนให้เลือกเส้นสาดแหย่งที่มีขนาดเล็กลงเพราะว่าด้วยสเกลงานที่จะมีขนาดย่อลงมานะคะเพื่อที่จะได้งานที่ละเอียดเนาะแล้วก็สัมผัสดีขึ้นในการที่จะใช้ทำเป็นหมอนนะคะก็ด้วยข้อจำกัดของตัวเส้นแหย่งเองนะคะที่ค่อนข้างจะมีความหนาแล้วก็แข็งเนาะทำให้ผลิตภัณฑ์ที่เราคิดถึงที่จะพัฒนาขึ้นเนี่ยค่ะก็มีข้อจำกัดทางด้านการออกแบบซึ่งมันไม่สามารถที่จะดัดงอหรือม้วนได้เราก็เลยคงรูปวิธีการทำงานแบบดั้งเดิมของเขาก็คือสานเป็นเส้นแล้วก็เป็นแผ่นขึ้นมานะคะแต่ว่าผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยจะมีขนาดเล็กลงซึ่งตัวชิ้นงานนี้มันก็จะสามารถต่อยอดขยายเป็นเซตผลิตภัณฑ์ได้ด้วยวัสดุตัวเส้นแหย่งเองนะคะที่มีความหนาเนาะแล้วก็ผิวเขาค่อนข้างแข็งเพราะฉะนั้นเราก็จะให้คุณป้าคุณแม่ค่ะยังคงกระบวนการวิธีทำงานแบบเดิมก็คือนำมาสานเป็นแผ่นเพราะว่ายากที่จะขึ้นรูปในรูปแบบอื่นๆเช่นการงอหรือการดัดนะคะงานชิ้นนี้นะคะเราก็คงโจทย์เดิมไว้เนาะก็คือใช้ความเข้าใจธรรมชาติของเสื่อแหย่งนะคะในการสร้างงานโดยที่ชิ้นงานที่ทำครั้งนี้ก็จะเป็นปลอกหมอนอิงก็จะเป็นเหมือนเซตของตกแต่งบ้านอนาคตเราก็คิดว่าน่าจะขยายตัว Product ได้เป็น line Product อื่นๆต่อไปนะคะในอนาคตนะคะหลังจากชิ้นงานต้นแบบของเราได้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็คิดว่าเราน่าจะให้แม่ๆแล้วก็ช่างในชุมชนนะคะหาเครือข่ายในการประกอบชิ้นงานอย่างเช่นแบ่งเป็นกลุ่มที่ทำงานสานแล้วก็เป็นกลุ่มที่ทำงานเย็บนะคะแล้วก็สามารถขยายชิ้นงานได้สำหรับธุรกิจในอนาคตต่อไปค่ะ